อ้าวลืมกดถ่ายคลิปตอนสู้บอสอ้าวจบแล้วชีวิต
มาวะ
ลืมกดถ่ายคลิปตอนสู้บอส จบละอ๋อ บอสฮาโลวีน
อะไรอะ เออวันฮาโลวีนเนี่ยคิดว่าเป็นคอลเลคชัน
โอ้โหแล้วเป็นบอสฮาโลวีน ถ้าถ่ายคลิปไว้นี่จะดีมากเลย ลืมตัวว่าถ่ายไว้เปล่าจบเลยชีวิต
ลง YouTube เหรอ
ใช่ลง YouTube เก็บไว้เป็นความจำ เดี๋ยวเผื่อแบบลืมเล่นเกมนี้แล้วกลับมาเล่นอีกทีนึง
ไฟ แมปมันคงเล็กมากเลยเพื่อนเนาะ
เออแบบมันคงเล็กมากเลยเพื่อน เราจะเก็บไว้เป็นความจำว่าเคยเล่นแบบนี้อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้แหละ เราจะเอาไว้แบบเผื่อกลับมาเล่นไงจะได้รู้ว่าเราเล่นไปถึงไหนแล้ว จะได้รู้ด้วยว่าเราเคยฆ่าบอสตัวนี้จะได้แบบไม่ต้องมานั่งฆ่าในอนาคตถ้ามันมาอีก แล้วก็ลืมกดถ่าย งั้นเดี๋ยวก็ขอเก็บหน้าจอนี้ไว้ก่อนแล้วมันมี drop อะไรมั่ง drop skirt Halloween skirt drop อารามัส helmet อันนี้ของไฟแดกอน
ทาง
drop
ทำไมมันมี damage ขึ้นข้างในนั้นวะ
อืมอันนี้ต่างๆฮะ
ที่แหละข้างในนั้นมัน เออมีถ้ำตรงนี้ด้วยอะ อย่าบอกนะมังกรเกิดอะไรเนี่ย
เมเมอาจจะใช่ maybe
ไม่นี่มันสวงสวรรค์ของนักขุดแร่นี่หว่าข้างในเนี่ย
ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนป่ะบอกมา
เออเดี๋ยวพาไปเราไป เจอกันตรงนั้นนะ
อือ คิดจะสู้กับลีเจนนะฮะมอนเตอร์
แต่ว่า มันมันกว่าจะขุดได้มันตั้งหกร้อยหกสิบเก้ามันมีแต่แร่มีแต่แร่เทพๆอะ
โอ้ น่าสนใจ แต่ว่าแล้วตอนนี้น่าจะยังขุดไม่ได้มันน่าจะเป็นแร่ระดับสูง
ใช่สูงมากเลยด้วย
แต่ยังเลยอยากขุด
ฉันมีคาตานะ
ทุกเกมมีสายคราฟของ
ได้แต่ของดีไม่จำเป็นต้องครับ
อืมรอได้แต่ของแย่ๆเลยต้องมานั่งคราฟเอาเอง มา
อยากไปตีบอสอีกตัวหนึ่งเปล่า
เวลยี่สิบแล้วมาได้ละคราฟที่เกาะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
นี่แบ็คออ นี่อะไรมัส
เดี๋ยว
อี
Fender เราใช้เคียวได้แล้วเคียวแหละ
อี โอเคโอเค very good แต่เราสงสัยว่านั้นไม้หาตรงไหนวะยังไม่เคยเจอไม้เลย
ไม่รู้สิ
เพราะไม้มันสามารถทำลูกธนูได้นะก็ได้ทำให้ ยู วี
ใช่
แต่เรายังสงสัยว่าไม้อยู่ไหน Where is ไม้
เฮ้ย โอ้ยมียี่สิบกว่า เป็นคนแรกเลยว่ะ
อืมสุดยอด
อันนี้เชเว หนึ่ง damage ยี่สิบอันนี้ damage ยี่สิบห้าแล้วทำไมมันตีเข้า damage สิบเก้าวะ
ไม่รู้
ไอ้ไอ้
แต่แต่ความรู้สึกเรายังไงไอ้นี่ก็ยังโหดกว่ายังไงไอ้นี่ก็ยังโหดอยู่ดีไอ้คำนี้
คาตานะ
มันไม่ต้องแบบเอ่อนั่งหาอาวุธใหม่ในการพัฒนาก็คือมันอันนั้นอะพัฒนาตามเลเวลของไอ้นี่อยู่เลยโคตรแจ่ม
หาที่เขา แต่ที่มันแจ่มกว่านั้นก็คือมันตีติด knockback
ใช่ knockback สูงเกินนะ ในอนาคตว่าเดี๋ยวเขาต้องมีการปรับแต่งแน่พวก knockback พวกไอ้ mana regen อะ
ไม่เจอถ้ำอีกแล้วนี่มันถ้ำอะไรอีกแล้วเนี่ย
รู้สึกพวก mana regen
ไม่ไม่ ใช่เหรอนี่มันถ้ำสมบูรณ์นี่
ขอแสดงความเสียใจอยู่ดีของเขาได้รีใน
ไปตีบอสใต้ได้แล้วนะ
spawn หมดแล้ว
coming soon จะไปตีบอสเวลห้าสิบป่ะเดี๋ยวพาไป
ไม่ต้องก็ได้นะ
พึ่งนะ เองเองใครได้เคียวตัวนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
ได้แต่ดาร์คเคียว
เราได้พวก skirt แบบของเพิ่มเวทเอาไปละ
ปาดปาดมีเคียวยัง
เคียวถ้าเกิดเป็นเคียวอ่ะมีแล้วแต่ว่าไม่ใช่ limited
เอ้ยเราได้เคียวมาเหมือนกัน
เป็น Dragon Stone Sky
ไป
ฮอลโลสคาย
วู้
จะได้เคียวติดมาด้วยแหละ
นานี่
เฮ้ยยูบีที่เคียว limited ไปไปข้ามกันเลย
แต่
แต่เคียวมันต้องซื้อวิววิวดาบสี่สิบห้า
แต่ยูวีเองสายธนู ให้ป่าซะ
ไม่เป็นไรหรอกเราฟาร์มดาบไปแหละ ดูฟาร์มดาบเขาธนู
โอ้โห จะละทิ้งความสามารถของอิงเหรอ
ธนูกากมากธนูหมดทำอะไรไม่ได้แล้วประโยชน์จบเลย
เดี๋ยวเราก็ค้าให้เราเป็นสายหาของแล้ว
เดี๋ยวยูบีมีดาบอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ
การหาของสำหรับผมมันแค่เรื่อง easy ใช่เราสามารถทำธนูที่มีความสามารถเถื่อนๆได้เลย
เอาธนู limited อะ
โอ้ยชาย
ไอยูบี ยูบีมีมีดาบอะไรที่มันแรงๆวะ
หมาอีกแล้ว
ดาบเวล ดาบเวลเออนะ
โอ้ยหมายูวีได้อย่างเงี้ย
มี
เราลืมอัดคลิปตอนเราสู้บอส เรารู้สึกเสียใจมาก
นี่ไอตัวเคียวนี่มันเกิดแล้วเออ
ตายซะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตีเคียวมันเอ้ย
งั้นนายเอาชุดเกราะอันนี้ไปก่อนนะเอาชุดเกราะพวกชุดเกราะที่เพิ่มเลือดไปก่อนเอาไปเอาใส่
เรามีโบนเรามีโบนคาตานะนะโบนคาตานะ
ใช่วอลนะ มัน drop ทุก
ไอเทม
ได้
คนนั่นแหละวอลนะ
ได้ใช้มันมันดีมันค่อนข้างที่จะดีเลยได้เมจแรง
แต่เป็นระดับของมันเราสงสัยมากเลย
เอาปะล่ะ เอ้ยเรามี
ตีแรงมาก
โบเรามีเคียว limited อะฮอลโลค่ะ
โอเคไม่ได้ดาขุดแร่ใหม่ละ
มาให้กูมา เอามาให้กูมายูวี แง่มาก
แร่สีขาว
มาฆ่าซินเนอร์ซินิสเตอร์ดิ เดี๋ยววีค่าซินิสเตอร์หน่อย
มาวะ
เอาเคียวเพิ่ม
อืมต้องการเคียวขนาดเลย
เขาเขียวเพิ่มว่าเด็ก เขาต้องการอะไรอ่ะ
เราต้องการเคียวเพิ่ม
เอาไปทำไม limited เก็บไว้สะสมอ่ะ
บอล เออสะสม
มึงหาเดียวก็พอสะสม
อืม
ไม่ไม่ไม่เอาให้เองด้วยไงเองยังไม่ได้เคียวเนี่ย
เราก็ยังไม่ได้ย้าย
มันพยายามบอกด่าว่าพวกเราไม่มีโชคเลย
ใช่ใช่ใช่เราต้องเราต้องฆ่ามัน เดี๋ยวเราดึงเองปาดนายตี
ได้เลย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีตัวไหนนั่นแหละ
พวกเราเองแหละพวกเราจะไปฆ่านาย
นั่นแหละ
ไหนดูซิมีแร่อะไรมั่งตอนนี้เก็บมาเกี่ยวละ
เดี๋ยวลองมังกรไฟมังกรไฟน่าจะของดีสุดเลยเว้ย
น่าจะ
เออ
แต่เราได้ปีกมาแต่เรายังไม่รู้เลยปีกมันทำทำอะไรได้
เนี่ยได้ ของสวมใส่มั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันธนู
มันยังใส่ไม่ได้เลยมันแบบไอเนี้ย
เออ
หรือไม่แน่เรายังไงนี้ไม่ถึงมั้งแต่ปกติมันต้องขึ้นคำว่า equip อะแล้วพอกด equip ปั๊บมันจะหาย เออ
ไม่มีมาแล้วอยู่ไหน
เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยเลยมันมีแค่
เนี่ยตรง
drop อย่างเดียวมันโคตรแย่เลย
เราอยู่ต้นต้นไม้เดิมอะที่เราโอ้โอ้
ยูวีน้อยมากผ่านผู้โดนเรียกไปอาบน้ำก่อน
ว่าไง เจอเคียว เคียวเคียว โอ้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 ไม่
เล็กเล็ก
ไม่ใช่นะ
นี่กะ
ไม่ใช่เคียวได้ไหม
เขาจะไม่ใช่ใช่ค่ะคุณเด้เหมือนเดิม
คากุเนะถูกเบสใช่คากุเนะเดอะเบสแล้ว
นั่นแหละคือ นั่นคือสาเหตุที่เรางงว่าจะเอาไปทำไม
ใช่มีคากุเนะก็คือเดอะเบสอะ
ดรอปไม่ได้ด้วยนะประเด็น โอ้ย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 ล้ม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 
มาขอดูหน่อยแร่ใหม่แร่ white ดีตรงไหน
เลไว้เบเนียม
ไวท์ไวท์แหละแบบไวท์ไวท์โตเนี่ย
ไว้สโตนทำไม
แร่สุดสมจริงสีขาวแค่ตั้งชื่อ white stone แต่แข็งแกร่งขึ้น รีเควียม
ไม่ขาว
เฮ้ยธนู
เนี่ย ค่ายตัวนี้ Iron Arrow เนี่ยยังโหด
รีเควียมนี่ไงเราสามารถทำดาบล่าได Demon Slayer ได้ละ <laughs> แล้วนี่นะขอดูหน่อยดาบ Demon Slayer เนี่ยมันดีหรือเปล่า
มึงรู้เปล่ากูเห็นยูวีหายตัวด้วย
ยูบีปโป
ยิงตัวยูวีมันอยู่ตรงนี้เว้ย ยูวีมันหายตัวโอ๊ย
โอ๊ย อ้าติด
ปาดปาดปาดถามหน่อยไอเคียวของนายเพิ่มเท่าไหร่
นี่
damage
เคียวที่ damage แรงที่สุดอะนะ
ไม่เคียวที่นายใช้อ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เคียวดิ อะไรนะ
ตรงนี้
เฮ้ยมันพอจะมีแบบธนู limited ไหม ของอีเวนต์ฮาโล
ธนู limited ไม่มีนะมีแต่พวกดาบ
มีแต่มีแต่พวกธนูมังกรอะของไอตัวกระดูกอะ
ใช่
เดี๋ยวใครเนี่ย
ฮะเดี๋ยว flame คาตานะนี่มันดาบเลยโกคุ
เออมันมีมันมันมีมันมี lightning คาตานะด้วยของเซนสึ
ไหนวะ
เนี่ยเก็บเก็บไข่มังกรสามอัน
นี่ไงโย เดี๋ยวตาเซนิสึระดับแรอ๋อนึกว่าระดับ legend
เอาไปก็ แต่ละ ดู
เออยูบี
ใครบอกเก็บใคร มันจะมีมันจะ spawn สามอันต่างหาก
ดูยูวันชุดเกาะ
เอ้ยนี่ซินิสเตอร์เดี๋ยวละซินิสเตอร์
ครับชุดเกาะมาใส่แป๊บ ฮะของหมดเหรอ อ้อครับแล้ว
เฮ้ย iron sword เก็บก่อน
อ้าวเดี๋ยวความจริงเราคราฟไปชุดเกาะใหม่ได้เลยนี่ล็อกไนท์
เราต้องเอา
เดี๋ยวเอาชุดเกาะนี้มาใส่ก่อนนะ
เออวันนี้
ป่าตอนนี้ใช้ชุดเกาะอะไรอยู่อ่ะ
ชุดก่อนเอ่อถ้าเกิดโหดที่สุดก็จะเป็นอดาแมน
โอเคเดี๋ยวเราทำชุดเกาะใหม่ให้
ชุดก่อนแล้วชุดก่อไม้
อ่าเดี๋ยวเราทำชุดเกาะให้ใหม่ทุกคนเลย
เอ๊ะจะครับชุดก่อนอะไรให้อะ
ชุดเกาะล็อกไนท์ชุดเกาะที่ดีกว่า
ไหน
ชื่อแบบตูดๆแต่ความสามารถนี่ไม่ตูดเพราะแรมต้องใช้ไปยี่สิบห้าถึงจะขุดได้โคตรทรมาน
มันบวกเท่าไหร่อะ
ไม่รู้ลืมดู
ชื่อมันชื่ออะไรนะ
ล็อกไนท์ ล็อกไนท์สิ
ของกูมันเป็นของรูนอะรูนใช้ไม่เท่าไหร่ในการขุด
เราสู้กับซินิสเตอร์อยู่อะ มันดับของดีสิ
รูนรูนแล้วไม่แน่แต่ในอนาคตจะได้ขุดแน่
รูนเนี่ยบวกเก้าสิบเลยแค่หมวกอะ
โอ้น่าใจเดี๋ยวเราหาวิธีคราฟให้แล้วกัน
ต้องเวลยี่สิบยิบต้องเวลยี่สิบกว่ายังใส่ไม่ได้
ฮะเดี๋ยวเราคราฟที่ก่อนไอ้นี่
มีทั้งสองอันเนี่ย ดอกไม่ได้ด้วยเจริญพรญาติโยม
อืม
ขายยังไงนะจะขาย
พลังฮิวดิมันจะช่วยมาหลายครั้งแล้วแต่
โอเคมาเดี๋ยวเริ่มได้ละเรื่องคราฟของเดี๋ยวขอคำนวณก่อนว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ เอ่อ ชุดเกราะอันนึง ชุดเกราะเป็นขอดูล็อกไนท์อันนี้ ชุดเกราะตรงนี้คือชุดเกราะที่ดีกว่าล็อกไนท์แต่มันแบบ อืม
อีก
เอ่อถามหน่อยล็อกไนท์นี่ใช้เวลเท่าไหร่ในการขุดเหรอ
อะล็อกไนท์
ไม่ใช่ล็อกไนท์ดิไอ้รูเนี่ยพอจะรู้ปะ
รูนไม่รู้ดิแต่ว่ามัน มันเป็นของระดับ เดี๋ยว เป็นของระดับเอ่อมองไม่เห็นเหี้ยมันเอาไปซูมตรงนั้นไม่
ซินิสเตอร์
ออกเซชนอล ระดับสีทองอ่ะ
ห้าสิบสามสิบโอเคเขาจะไม่ใช่ดิอันนั้นมัน ชุดเกราะของอาดามัสมันต้องชุดเกราะนี้ เอ่ออันนี้แค่อะไร สิบหกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสามยี่สิบเอ็ดสามแล้วเหรอลืม
ไปตีบอสดีกว่า
หกสิบสามใช้ไว้ยี่สิบสาม
ว่าอะไรอ่ะ
เป็นบอสเวลห้าสิบ ตอนนี้กูสามารถ one shot ตัวไอ้พวกที่นี่ได้ one shot
ยี่สิบสามใช่ไหมวะ ยี่สิบเอ็ดดีเฮ้ย ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดหกสิบสาม
บอสบอสบอสตรงปราสาทอะยูวีจำได้ปะ
ไว้หกสิบสาม
เข้าไปข้างในมันจะมีบอสอยู่อะ
ตัวตัวพวกตัวเวทมนต์
เจ็ด สิบสี่
เออใช่ปราสาทเวทมนต์อะเข้าไปข้างในอะมันจะมีประตูหนึ่งอะเข้าไปมันจะเป็นบอส
เก้า สิบเก้าสาม สิบเก้าสามเท่าไหร่วะ
สนใจอ่ะ
แบล็ค
แล้วเจอ
สิบยูวีถามหน่อยสิบเก้าสามเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
สิบเก้าสามห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไอรอน
เดี๋ยว
สิบเก้าเหมือนกัน
เอนเดอร์
สิบเก้าเก้าสาม
มังกรน้ำแข็งเกิดตรงปราสาทมันบินไปนู่นแล้ว
โอเค โอเคเราได้สูตรในการคราฟของมาแล้วเจอกันชุดเกราะใหม่
โอ้โหตัวนี้สู้ยากตัวนี้ต้องใช้ธนูเท่านั้น
สาย support ครับผมหาของให้เพื่อนอย่างเดียวไม่สนอย่างอื่น
สายสายอะไรไม่รู้หรอ
ถ้าว่าไปทำไมเราไม่ craft pickaxe ใหม่มาก่อนวะเราว่าเราไป craft pickaxe ใหม่กันเลย
วี
อะไร
เอ๊ะมาตรงปราสาทเร็วมาฆ่ามังกรกัน
ได้ได้ได้
เรายังเกลียดระบบปีน auto ของเกมนี้เหมือนเดิมไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
อืมมันน่ารำคาญมาก
เออ
ทำไมมึงแล้วจะขึ้นไปตีมันยังไงวะอยู่ข้างบน บ้าเปล่าชาย
ซื้อหน่อยได้ไหม
มันอยู่สูงไม่มันมีเอ้ยไอ้นี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ยูวียูวีช่วยด้วย โอ้กันโคเล็ก
เออน่าหรอคะ
นี่เราไปขุดแร่อะไรวะอะไรอะไรมาก่อนนะ
เอเดอร์ช่วยด้วยจะตาย
อะไร ขอให้โชคดีเดี๋ยวรอเราทำที่ก่อนได้ก่อนแล้วนายจะได้อึดขึ้น เดี๋ยวงั้นเราไปดู rune เลยแล้วกันว่า rune ใช้ไออะไรเท่าขุดเท่าไหร่จะได้ขุดเตรียมไหม
มัด damage ห้าสิบ ช่วยด้วยตายจะตายจะตาย หนีวิ่งหนีไปละไปละ
เออ ก็ชุดเกราะ
เอาหรอ
อ๋อใช่ชุดเกราะมันใช้เลเวลของไอ defense นี่หว่า งั้นก็ต้องฝึกคือต้องตีกันเองอะถ้าอยากฝึกให้แบบอันนี้สูงสูง ค่า defense สูง
ไม่ทำก่อนยูบีอยู่ไหน
อยู่โอ้ยลูก
ถามเออเราอีเวนเราเริ่มถามถามหน่อยนาย defense เท่าไหร่
เงียบ เมือง
ยูบีอยู่ไหนนะ
อยู่เมืองแรก
เอ้า
ยูวีถามหน่อยนาย defense เท่าไหร่อะ
ดีแล้ว ตอนนะ defense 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 สิบสอง
สิบสองลุย จี้จะสูงเราอีก
เฮ้ยมันใกล้ตายละ
เดี๋ยวเราทำชุดเกราะให้ไม่ต้องห่วง
มันไม่ยอมลงมา มันไม่ยอมลงมาเฮ้ยลงมาดี
อ๋ออ๋อแหละ
ไอ้หน้าตูด
โอ้ย เอา
เฮ้ยมัน
อยู่ดีๆก็แหลก
มัน มันหายไปแล้ว
เออ ก็แหละ
อ้าวแหลกเหมือนกันเหรอ
มันอยู่ไหน
อ้าว
มันหาย
เอ๊ะเราเปลี่ยนพลังเวทของเราแล้ว
มานี่ ไม่น่าเราขาดสายฮิวแล้วปาดพวกเราตายเนี่ย
เราเปลี่ยน
อะไร
นี่
เพราะเราไม่มีสายฮิวแล้ว
กูเนี่ยตาย
เราเปลี่ยนพลังเวทติ้งแล้วเราก็ได้กลายเป็นฟีนิกซ์ซึ่งเรามีสองชีวิต
ตาย
รู้สึกเปล่าประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้
จาก มังกรที่สปอนแล้ว
เออ
ตัด
ทำไมรู้สึกงี้
ทำไมรู้สึกว่ามันเปล่าประโยชน์จังวะ
ฮะ
The Phoenix give you the ability เออ เออฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้ง เอาไง
เพื่อเพื่อเพื่ออะไรถามจริงเพื่ออะไร
โคตรเปล่าประโยชน์ อ้าวดีปาด อยากโดนพี่เอ็กตามหน้าไหม ตีแล้วมันขึ้นเป็นระเบิดไฟอ่ะ โอ้แรงอยู่นะเนี่ยพี่แอ็ก
กูคว่ำเลย
<laughs> พี่แอ็กโคตรเถื่อนได้ราคาพี่แอ็กไหมเย้ เดี๋ยวปาด
มันต้องเรื่องหา Ender
เดี๋ยว ในนายบอกที่เกาะอะไรไหมทำอะไรเห็นนายเทสชุดเกาะสตีลอยู่เลย
ฮะ ไม่หมายถึงหมวกอะ
อ๋อนี่เราทั้งตัวเลยเลยมีหมวกอยู่ในตัวอันนึงที่ไม่ได้ใส่เพราะเราต้องการมานะ อย่าทำร้ายผมพี่อ๋ออ๋อโอ้เด้งเด้งเด้งอ๋ออ๋ออ๋อ
วันนี้ไร้ไก่
เอ้ย
ได้เวลาบังคับคำสาป
มาเอ้ยจริง
โอ้โหแรง
ว้าวเราไม่อยากไป
ปล่อยโอเคไปคาบของดีกว่า
คือชีพ คือชีพ
เราไปไปเรียนแบบ
คือชีพ
ไหนยูวีคุณชี้ไปดูหน่อย
เอา ไหนคือชีพไปดูหน่อย เอา
เอา
เราจะโชว์เองเลยอ่ะ
ไหนคือชีพเอา
เราตาย แบบสปอนคิวแล้วอ่ะโอ้เกิดมาดูของปุ๊บตายเลย
อืมตายซะ
ชีพโชว์ดิคือชีพโชว์
ก็เลยตีดูดิเฮ้ย
ป่าต้องการให้คุณคืนชีพให้ดูหน่อย
โอ้ยถึงอะไรแล้ว
คือชีพไปดูหน่อย คือชีพไปดูหน่อย
เอ๊ะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่คือที่มึงเหรอ
ว้าว
ไม่ใช่
ที่ทำไมสุดสนุก
เฮ้ยใจเย็นแล้วจะฆ่าทำไมเนี่ย
ฮ่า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  ตอนนี้ต้องถามก่อนว่า เอ่อวูดหาจากไหน
ไปเออทำลายต้นไม้อะ
แล้วทำมาทำไมยังไงวะ
เราไม่รู้อะแต่เห็นเราจำได้ว่าเราใช้พลังฮิวแล้วแบบมีคนใช้เนตรสังสาระระเบิดต้นไม้ทิ้งต้นไม้หาย
ต้นไม้
เราอยากรู้ว่ามันเป็นต้นไม้ประเภทไหนอะ
เป็นเนี่ย
ไม่อยู่ตรงกอบบิน
เป็นเนี่ย เป็นเนี่ย เป็นเนี่ยเป็นเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเออสนุก
อีซีโนซี
เหี้ยกระจอก กาก
จะสู้กับผู้ใช้พลังในสังสาระมันก็ลึกอ๋อ ว่า
นี่ของ
ได้
นี่สังสารคือซาโน
มานี่
เอาชุดเกราะมา
ยังไม่ได้หาของเลยเราต้องการทำ pickaxe ใหม่ก่อน
ไม่เชื่อมีเฟซ
เทวี
ได้
แน่เลย
เรียกว่าใช้เทวีสุริยา
<gasps> ไม่นะเดี๋ยวเขาจะเผาพวกเราแน่เดี๋ยวไปหาแร่ก่อน อ่ะนี่แร่อะไร
ฟาดทีละสี่ฟาดทีละสี่
ใช่พังแล้วนะ
อ้าเป็นเมจิก
ยูพีช่วยสกิลหน่อย
อีเซโนซี
มาหลัง หมู่บ้านนี่
หลังบ้านเดียวอะ ไปข้างนอกครับ
จำลองการฟาร์มแร่ simulator เออจะว่าไปเดี๋ยวไปแร่แร่รูเลยกัน
ไม่เดี๋ยวแม่ลงมา ไอ้เดี๋ยวก็ลืมไปนะเดี๋ยวจะต้องไปลอยกระทงไปทำลายธรรมชาติ
เดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนะ
เออมันต้องต้องไปทำลายธรรมชาติ อืมโอเค เดี๋ยวไปลอยกระทงแล้วไปทำลายธรรมชาติ
เดี๋ยวนายไปช้ากว่าหนึ่งวันเหรอ ไม่มีเป็นแล้ว แร่รูนแร่รูน
อ่ะไอเนอร์ได้พลังซูซานโนมาแล้ว
นี่ไงแร่รูน
เราคิดว่าเราคิดว่าเป็นหนึ่งใน
เฮ้ยสามสิบห้าโอ้โห
แล้วเชื่อเปล่าเราคิดว่าเป็นหนึ่งในพลังที่โกงมากๆเลย
อ่าแน่นอนว่ามันต้องโกง
ฟาดทีละสี่ก็จริงนะเดี๋ยวเทวีสุริยา โป้งฮะ
ถึงกับห้าเลย
คนนี้เขาไม่โดนเปลวเพลิงเทวีสุริยาหรอ
แต่ว่าเขามีพลังในสังสารเหมือนกันเอาไม่ใช่เรามีพลังอันนี้เหมือนกัน <laughs> อาจจะเป็นแบบนั้น
ตีธรรมดาเลยมาตีตีตีไปเรื่อยๆแล้วก็ฟาดพื้นพังเลย
อืม ส่วนเราก็นั่งเก็บหาแร่เพื่อทำชุดให้พวกนายสองคน เพราะว่าเดี๋ยวเราฆ่าข้ามไปฆ่าไอ้นูรูเลยเรื่อง
ไปฆ่าซินิสเตอร์ไหม
คือตัวอะไรวะ
ตัวที่มัน drop เคียวให้พวกเรา
เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นตอนนี้ครับเราเพราะเราต้องการหาแค่ของก่อน
แต่เคียวมันดีมากเคียว limited อะไม่เอา
มันดีเหรอ
เก็บไว้เป็นที่ระทึกอะ
ไม่ค่อยรู้สึกอยากเท่าไหร่
เคียวเคียวมันเพิ่ม damage สามสิบห้า
อืม
อืม
เออเดี๋ยวมันก่อแล้วเนี่ยก่ออากาศจี้เซอ ตอนนี้เราเป็นสายหาแร่อะไรอย่างนึงเราไม่น่าจะชอบเท่าไหร่ หรือจะก็ได้เราอาจจะต้องอันนี้ก็ได้ แต่ขอหาแร่ไว้เตรียมของก่อน เราต้องนั่งขุดเรื่อยๆเรื่อย
เราจะไปตบซินิสเตอร์แล้ว
ๆอ่า
ตอนอะตอนเราใช้ดาบไม้มันตบตบเราเอาตบเราเอา
หาดู อ่าไม่นะมีเด็กมา